ในการทำงานที่ โรงคีลานุปถาก คือมีคนมาพูดหลายคนว่าพระเถระทุกวันนี้หาคนอุปถากได้ยาก เราก็คิดอยู่ตลอดว่าเราจะทำยังไง ก็ถึงได้มีโครงการร่วมกับ กระทรวงสาธารณสุขขึ้นมา เดี๋ยวนี้มีคนไข้พระเถระ ที่เป็นไข้ระยะสุดท้าย อยู่ประมาณ เก้าพันหกร้อย กว่าองค์ ในบางองค์ไม่มีใครเลย ที่จะดูแล บางทีก็ต้องย้ายวัดไปวัดโน้นวัดนี้ไป ไปอยู่วัดโน้นบ้าง ไปอยู่วัดนี้บ้าง นี่คือคือปัญหาของคณะสงฆ์ แต่ไม่เคยพูดกับ บริษัทสี่แท้จริง บริษัทสี่คืออุบาสกอุบาสิกาด้วย ภิกษุด้วยสามเณรด้วย ฉะนั้นเราเอามาพูดกันดูว่ามันเป็นยังไง มันถึงได้มีปัญหาอย่างนั้น แต่แท้ที่จริงมัน ทางพระพุทธศาสนาจริงๆตั้งแต่ สมัยพุทธเจ้าไปปฐมพยาบาล พระปูติกะมหาเถระ ที่ท่านเป็นโรคผุพอง ทางร่างกาย ที่พระเจ้าถามถึงว่าเมื่อก่อนท่านไม่มีสัทธิวิหาริกเหรือ ท่านมีไม่มี ผู้ดูแลหรือมี แต่เขาทนต่อความ ลำบากไม่ได้เขาก็เลยจาริกหนีไปหลีกไป วันนี้พระเจ้าก็เลยมาพูดถึงเรื่อง เอาพระปูติกะออกมาทำความสะอาดออกมาทำอะไรต่ออะไรเรียบร้อยแล้วก็ แสดงธรรมให้ฟังว่าร่างกายเป็นอย่างนี้แหละ แต่ท่านเป็นพระอรหันต์ ท่านก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว แล้วท่านก็เลยขอลาปรินิพพาน หลังจากงานศพท่านเสร็จพระเจ้าก็เลยมาพูดถึงเรื่องการดูแลพระสงฆ์ ใครอยากจะอุปถากเราตถาคตนี่ ให้ไปอุปถากภิกษุไข้เถิด ท่านก็จะมีอานิสงส์เหมือนกันกับได้อุปถากพระตถาคต คำว่าอุปถากพระตถาคตนี่ไม่รู้ มันมีอานิสงส์มากมายขนาดไหน ก็สำเร็จประโยชน์ทั้งปัจจุบันและอนาคต คนได้อุปถากพระเถระ หรือได้อุปถากผู้เจ้า แล้วมันก็เลยเป็นเหตุให้มาทำ อย่างในยุคที่อาจารย์เคยอุปถากหลวงปู่หลุยหลวงปู่ชอบ หลวงปู่ฟั่น อุปถากพระเถระหลายองค์ แต่ตอนนั้นเราอุปถากกันด้วยหัวใจ ไม่มีธุรกิจเหมือนกับพระเณรสมัยนี้ พระเณรสมัยนี้เขามีธุรกิจส่วนตัวคือมีโทรศัพท์ แล้วแต่เขาจะไปที่ไหน เข้าโทรศัพท์เข้าอะไรต่ออะไรกันแต่สมัยพวกที่เราอุปถากมันไม่มี เรื่องที่จะไปคิดเรื่องอื่นมีคิดเรื่องเดียวคือเรื่องหัวใจ ที่จะอุปถากพระเถระเท่านั้น เราให้ทั้งหมด การอุปถากพระเถระ อย่างตอนที่เราเอาหลวงปู่ท่อนมารักษาอยู่ที่วัดป่ามณีการนั้นก็เหมือนกัน เราก็ ทั้งทุกอย่าง เราก็ทำเต็มที่ทั้งหมดที่เตรียมกุฏิเตรียมอะไรไว้สำหรับพระเถระพัก จากนั้น ส่วนวัดเวก็มาได้ที่แปลงใหม่นี่ ที่จะทำไว้สำหรับที่จะเป็นโรงอบรมพระคีลานุปถาก ที่คุยกันกับท่านรองปลัดกระทรวงไว้ว่ามันต้องอบรมทีละสองร้อยองค์หรือสี่ร้อยองค์ หรือห้าร้อยองค์มันถึงจะพอสำหรับที่จะดูแลพระสงฆ์ ก็อย่างปัจจุบันเนี่ยมีพระสงฆ์ที่ป่วยอยู่ เก้าพัน กว่าองค์ ในบางองค์นี่ไม่มี พระเลยที่จะดูแล ตามที่คนส่งข่าวมา แล้วบัดนี้เราก็มาสลดใจว่าโอ้ ทำไมมีการศึกษาเราเรียนทางพระวินัย ก็ ในกฎ พระวินัยของสงฆ์เนี่ยมันก็มี พระปัสสาสมณะ มีหมอพระหมอ แล้วก็มีพระพยาบาลภิกษุไข้ มันก็มีอยู่ แต่ทำไมมาถึงยุคนี้ถึงได้กลับกลายเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นถึงว่าก็ได้ทำแล้วก็ยัง วันนี้ก็เอาพระองค์หนึ่งที่ไปโรงพยาบาลที่ศรีราชสององค์ เป็นพระของอำเภอทองผาภูมิ ฉะนั้นมันก็ได้ดูแลครูบาอาจารย์ ที่ขึ้นมาจากพระเล็กเณรน้อย ขึ้นมาเป็นพระเถระ ที่เราใช้จ่ายอยู่เดือนหนึ่งก็ประมาณสี่แสนกว่าบาท ฉะนั้นที่เราพูดถึงว่าถ้าหากพวกเราหมดศรัทธาหรือไม่มีคนเอาเงินใส่ ในโครงการนี้มันจะไปได้ยังไง นั้นจึงได้ปรึกษากับท่านรองปลัดกระทรวง ก็เลยได้โครงการนี้ขึ้นมาเป็นโครงการของ กระทรวงออกมาดูแล พระสงฆ์ที่มาเซ็น เอ็ม โอ ยู อะไรกันนี่นะนั่นนะ นี่แหละคือความเป็นมาของมัน ฉะนั้น วันนี้ก็มีคนมาทอดผ้าป่าอาจารย์อำนวยก็มาทอดผ้าป่าให้ เห็นไหมนี่แหละคือร่างกายมันเป็นอย่างนี้แหละ เมื่อถึงจุดหนึ่งมาแล้วมัน มันไม่อยู่ในอำนาจของเรา ร่างกายอันนี้มันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน คือมันเป็นของที่ไม่เที่ยง ช่วงหลังมานี่พยายามพูดถึงเรื่องความไม่เที่ยงของร่างกาย เอ๊ะใคร เมื่อพูดไม่กี่วันมานี้ว่ากลับบ้านไปแล้ว ว่าตั้งใจจะมา ร่วมงานนี้เนี่ย <laughs> ก็เลยไม่ได้มากลับบ้านไปก่อน ฉะนั้นคือเรื่องของร่างกาย เรามีอะไรที่จะเป็นสิ่งที่มาทดแทนร่างกาย ที่มันเป็นไปตามสภาพของมัน เมื่อถึงจุดหนึ่งที่เราจะต้องจากโลกนี้ไป ที่เป็นห่วงมากที่สุดก็คือเรื่องจิตใจ เมื่อถึงเวลาที่เราจะจากโลกนี้ไปแล้วนั่น เราจะไปอย่างผู้มีสติไหม หรือเราจะไปอย่างผู้หลงไหลใฝ่ฝัน เพราะความโลภ ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส เราได้จำกัดมันออกไปจากใจของเราแล้วหรือยัง ต่อเมื่อเรายังไม่ได้จำกัดมันออกไปจากใจของเราเนี่ย มันเป็นปัญหาใหญ่สำหรับตัวของเรา เพราะอะไรถึงว่าเป็นปัญหาใหญ่ก็เป็นปัญหาใหญ่เพราะเหตุที่ว่าเรายังไม่ได้จำกัดทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสออกไปจากใจของเรา พอถึงเวลาคราวที่จะจุติภพมาจริงๆบัดนี้ อย่าง อาจารย์เคยไปอยู่โรงพยาบาล พระมงกุฎสี่เดือน ดูที่ว่า คนที่เขามาเยี่ยมเยียนเอาอาหารการกินมาให้เอานมเอาอะไรมาให้ข้าวของมาให้ เต็มตู้ ที่ข้างเตียงคนป่วย ไม่เห็นจะกินอะไรนักหนาเลย อาหารการกินนมเนมอะไรที่ชอบกินก็ไม่เห็นกิน มันกินไม่ลง เพราะเวทนามันกล้า ตอนสุดท้ายมาก็คือ มาขอให้เราไป บังสกุลเป็นให้ก่อนตาย แล้วก็ไป เอ้า คุณตากินอันนี้ทีกินอันโน้นทีโอ้ยกินไม่ได้แล้วหลวงพ่อ มันไม่อยากอะไรเลยแต่ว่ามันร่างกายมันเพียบเต็มที่ เพียงแต่เตรียมตัวว่าจะไปเท่านั้นแหละ เออถ้าเราเตรียมตัวสำหรับที่จะไปได้มันก็ดีไม่มีอะไรหรอก มันเป็นเรื่องธรรมดาของมันธาตุขันธ์มันก็เป็นอย่างนี้ เพราะมันเป็นของที่ไม่เที่ยง สุดท้ายมา คืนเดียว วันรุ่งขึ้นมาเขาก็มานิมนต์ไปอีก ไปบังสกุลก่อนที่จะเอาศพกลับบ้าน แล้วบัดนี้ข้าวของต่างๆขนมาเป็น ภู เยอะแยะเลย ของที่เขาถึงแก่กรรมไปแล้วก็เอาของมาถวายพระหมด นั่น เห็นไหมอาหารการกินที่เราเคยกินที่เราเคยทำอะไรต่ออะไรต่างๆมันใช้ไม่ได้ ร่างกายของเรามันไม่เอาแต่ตายไปอย่างมีสติ ไม่หลงไหล นี่ก็ดีไป แต่ถ้าเราตายไปด้วยความหลงไหลละบัดด้วยทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสด้วยความโลภ ความโลภมันไม่ธรรมดานะความโลภไม่ว่าจะโลภในลาภโลภในยศโลภในทรัพย์สมบัติโลภในอะไรต่ออะไรต่างๆมันไม่ธรรมดาความโลภ ฉะนั้นถึงว่า ชาวพุทธของเราทั้งหลาย ลองมาสังวรระวังดูซิว่า เราลอง นับถอยหลังดูว่า วันหนึ่ง เราทำอะไรได้บ้างเกี่ยวข้องกับจิตใจของเรา ที่เราจะทำให้มันเป็นประโยชน์กับตัวของเราแท้ๆนะ หรือ มันทำให้ประโยชน์กับความโลภความโกรธความหลง ทำประโยชน์ให้กับทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสจะเป็นส่วนมากนั่น ไอ้ส่วนที่จะมาเป็นสมบัติของเราโดยแท้มันไม่มีนะ คือด้านจิตใจ ที่เราชำระสะสางทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส มันยังมาหุ้มห่อจิตใจของเราอยู่อีก อันนี้ที่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับผู้ที่ท่องอยู่ในวัฏฏะ ผู้ที่ยังไม่เห็นภัยของวัฏฏะ แล้วถึงเวลาจริงๆที่เราจะต้องจากโลกนี้ไปบัดนี้ ทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทอง บ้านช่องห้องหอรถลา จะมีทรัพย์สมบัติกี่หมื่นกี่ร้อยก็ตาม มันไม่ได้เป็นค่ากับจิตใจเลย แล้วเราจะเอาทรัพย์สมบัติ สิบบาทยี่สิบบาทไปแลกในนิรบาล ไม่ให้เราเอาลง เขาเอาลงอบายภูมิเหรอ เขาจะรับเหรอในนิรบาลเขาจะรับไหม ไม่มี รับไม่ได้ เพราะเขาเอาบุญเอากุศลต่างหาก เขาจะถามเราว่าเจ้าได้ทำบุญอะไรบ้าง เจ้าได้เห็นพระเจ้าพระสงฆ์ไหม เห็นเทวทูตทั้งสี่ไหม เจ้าสลดสังเวชในวัฏฏะไหม เราเคยคิดไหมเราได้สลดสังเวชในวัฏฏะในการท่องเที่ยวของสัตว์โลก ไม่เคยคิดเลย ว่าแต่วัฏฏะนี้เป็นหน้าลื่นลม เจ้าไม่ได้พิจารณาให้มันเป็น อริยสัจไหมในวัฏฏะ มันเป็นของที่ไม่เที่ยงไม่เคยพิจารณาเลย เออใช่ไม่เคยทำอะไรเลยก็ไปนู่นลงนรก พอเขาถามว่าไม่ได้ทำอะไรเลย เราก็มีทางเดียวที่เราจะต้องไปคือนรกคืออบายภูมิสี่เนี่ย แล้วบัดนี้เราไปอย่าง จิตใจถึงเวลาเวทนามันกล้ามาบัดนี้ จิตใจเราจะนึกถึงบุญถึงกุศลเรานึกได้ไหม ว่าเราเคยทำบุญทำทานรักษาศีลภาวนามาจากที่นู่นที่นี่ แล้วเราเคยชำระทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสออกไปจากใจของเราไหม ถ้าเราไม่เคยบัดนี้ มันจะมากล่าวตู่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ว่าการทำบุญทำทานไม่มีผล พอมากล่าวตู่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วบาดนี้มันไม่ต่ำเลยนะบาดนี้ ไม่ธรรมดาแล้ว มันจะไปโลกันตานรก ในภาษา ทั่วไปเขาใช้คำว่านิพพานของเมืองนรก นู่น คือไม่มีอายุ นรกหลุมนี้ไม่มีอายุ เขาเรียกโลกันตานรก อเวจีนรกนี่เขามีอายุนะ โลหะกุมพีก็มีอายุ แต่โลกันตานรกนี่ไม่มีอายุ ไม่รู้ว่าตกลงไปที่นั่นแล้วเมื่อไหร่ จะได้พ้นจากนรกหลุมนั้นมา แล้วจะได้มาไล่ตามลำดับของนรกอีก นรกนี่มีสิบหกแดน แต่ละแดนนั้นมีสิบหกบ่อของการทรมานก็ไล่มาจนถึง ชั้นต่ำสุดนั่น ฉะนั้นถึงว่าถ้าเราไม่ได้จำกัดทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสของเรา ให้สิ้นไปก่อน ความโลภความโกรธความหลง พวกนี้ให้สิ้นไปก่อนที่เราจะเจ็บไข้ได้ป่วย เราจะต้องทำลายตัวอาสวะกิเลสนี้ให้สิ้นไปก่อนที่เราจะเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่ใช่ว่ารอว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วยเสียก่อนเราถึงจะมาพิจารณาโอ้ยไม่ทันหรอก ขนาดเราอยู่ปกตินี้มันยังพิจารณาไม่ออกเลย นั่น ร่างกายยังปกติอยู่นี่ยังทำความเพียรไม่ได้เรื่องเลย ในการทำสมาธิภาวนายังไม่รู้เลยอยู่ที่ไหน คำว่าสมถกรรมฐานอยู่ที่ไหน วิปัสสนากรรมฐานเป็นยังไง ฌานเป็นยังไงยังไม่รู้จักเลย แล้วเราเคยเข้าจิตได้ไหม ในสมถกรรมฐาน หรือในวิปัสสนากรรมฐานหรือฌานอย่างนี้ เราเคยทำได้ไหมในวิตกวิจารในปีติในความสุขอะไรพวกนี้นั่น ฉะนั้นถ้าหากเราไม่เคยทำอะไรเลยแบบนี้ ก็มาดูที่ว่าเมื่อถึงเวลาเวทนามันกล้าขึ้นมามัน เราจะไปพักจิตที่ไหน เราจะพักจิตในแค่อัปปนาสมาธิ อยู่ไหนอัปปนาสมาธิ มันเคยเกิดขึ้นมาไหมในหัวใจของเรา แค่บริกรรมชวนะนี่มันเป็นยังไง ถึงได้เรียกว่าบริกรรมชวนะ คณิกะสมาธิเป็นยังไงอุปจารสมาธิเป็นยังไง อัปปนาสมาธิเป็นยังไง มันรู้จักหรือยังในชีวิตปัจจุบัน เราเคยทำจิตได้หรือยัง ต่อเมื่อเราทำจิตไม่ได้ เราจะมีลาภยศสรรเสริญขนาดไหนก็ตามจะมี แก้วแหวนเงินทองขนาดไหนก็ตาม จะเอามาแลกกับอบายภูมิสี่ไม่ได้ ฉะนั้นเราจะต้องฝึกหัดอบรมตัวเอง ให้เข้าใจในหลักธรรมคำสั่งสอนของผู้เจ้าอันแท้จริง คือสมถกรรมฐานหรือวิปัสสนากรรมฐาน หรือฌานที่คือการเพ่ง เราเพ่งในวิตกเพ่งในวิจารเป็นยังไงทำไมถึงว่าวิตก มีลักษณะยังไงถึงเรียกวิตก มีลักษณะยังไงถึงเรียกวิจาร มีลักษณะยังไงถึงเรียกปีติ เรียกความสุข ในปัจจุบันนี่เราทำได้แล้วหรือยัง ในฌาน ถ้ายังทำไม่ได้ แล้วรู้ไหมว่าเราจะไปที่ไหนแล้วบัดนี้ เนี่ย พอถึงเวลาเราจะจุติภพจริงๆในการทำสมาธิภาวนานั้น ที่เราอบรมมาชั่วชีวิตหนึ่ง เราอบรมตัวเองมาชั่วชีวิตหนึ่ง เราได้ทำอะไรบ้าง สำหรับความเป็นไปใน ศีลสมาธิปัญญา ความเป็นไปในธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าอันแท้จริง เรามาอย่ามาพูดเลยเรื่องการศึกษาเล่าเรียน จะมีความรู้ระดับไหนก็ตาม จะมาแลกกับนรกไม่ได้ จะมาแลกกับอบายภูมิสี่ไม่ได้เราจะมีแก้วแหวนเงินทองขนาดไหนก็ตาม เราจะมาแลกกับนายนิรบาลไม่ได้นะ ฉะนั้นถึงว่า ไม่ธรรมดานะ ในความเกิดแก่เก็บตาย มันจะต้องมาถึงเรา เมื่อมันมาถึงเราจริงๆแล้ว เราทำหน้าที่อย่างภาคภูมิใจ ทำฌานก็ได้ รูปฌานสี่เราก็รู้จักอรูปฌานสี่เราก็รู้จัก เราเคยทำจนคล่องแคล่วว่องไว เรากำหนดเวลาไหนก็ได้เวลานั้น เราจะเข้าไปพักจิตอยู่ในสัญญาเวทยิตนิโรธ เรากำหนดได้เลย โดยที่ไม่ต้องผ่านอะไรทั้งหมด กำหนดพุ่งเข้าไปที่ตัวสัญญาเวทยิตนิโรธได้เลย ทุกขณะจิต ในความเคลื่อนไหวของจิต ในอารมณ์ของความเปลี่ยนแปลงของจิต เพราะร่างกายมันจะมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไอ้ทุกวันนี้ไม่ได้ว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่มันจะดีขึ้น มีแต่มันจะเปลี่ยนแปลงในทางที่มันเสื่อมลงทั้งนั้นร่างกายของเรา แม้แต่อาหารการกินก็เสื่อมลงไป อากาศจะหายใจ ที่ได้อากาศบริสุทธิ์ยังจะหายากเลยต่อไป เคยพูดมาเมื่อยี่สิบปีก่อนจะต้องใช้ กระป๋องออกซิเจน เราพูดเมื่อยี่สิบปีก่อน มาทุกวันนี้เห็นแล้วนี่กระป๋องออกซิเจนนั่น ต่อไปก็ต้องแบกถังออกซิเจนติดตัวไปตลอด เพราะมันไม่มีออกซิเจนที่จะหายใจมันมีแต่อากาศที่มันเป็นพิษนั่น อาหารการกินปัจจัยสี่ทั้งหมดก็เหมือนกัน ไม่รู้ ฉันเข้าไปแล้วบางวัน ลิ้นมันแข็งพูดไม่ได้ โอ้ยเป็นชั่วโมงชั่วโมง ลิ้นมันแข็งริมฝีปากมันแข็ง มันหนาไปหมด มันเกิดจากอะไรเกิดจากอาหาร อาหารที่เขาใส่อะไรบ้างนั่น บางวัน จิบเข้าไปหน่อยเดียว โอ้โห เคยแบ่งกันกับอาจารย์นิด สมัยอาจารย์นิดยังมีอายุอยู่ที่วัดป่ามณีกัน เอาอาหารชนิดหนึ่งแบ่งกับอาจารย์นิดอาจารย์นิดคนละหน่อย โอ้ยซัดเข้าไปแล้วพอตอนเย็นมาถามอาจารย์นิดเป็นไง โอ้โหลิ้นแข็งนอนอยู่เป็นชั่วโมง พูดไม่ได้ลุกก็ไม่ได้ ร่างกายเนี่ยมันถูกสตาร์ฟเลยคือมันแข็งไปหมดมันลุกไม่ได้ โอ้เราก็แย่เหมือนกันเนี่ย นั่น ฉะนั้นปัจจัยสี่ที่เราบริโภคอยู่ทุกวันนี่ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นไปกับเพื่อธาตุเพื่อขันธ์ของเรานะ บางอย่างมันไม่ได้เป็นไปกับธาตุขันธ์เลย นั่น ฉะนั้นทุกวันนี้มันอยู่ด้วยความแร้นแค้นทั้งหมด อาหารการบริโภคอะไรต่ออะไรต่างๆอากาศจะหายใจนี่ก็ยังจะหายากต่อไป ยิ่งหนักเข้าไปทุกวันทุกวัน ฉะนั้น เมื่อมันเป็นอย่างนี้เรียกว่าภัยของวัฏฏะ มันจะน่าลื่นลมที่ตรงไหน ถ้าหากเราเห็นภัยของวัฏฏะอย่างนี้แล้วเราก็ตั้งใจเร่งทำความเพียร เจ็ดปีหวังผลเป็นสองอย่างได้ เจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน หรืออาสนะที่เรากำลังพิจารณาอยู่ ที่ว่าเอกายโนมัคโคภิกขเวสัตตานังวิสุทธิยานั่น เขารับรองไว้ตั้งสติไว้ในกาย เอากายนี่เป็นสนามรบ ภายในเจ็ดปีหวังผลเป็นสองอย่างหรืออาสนะที่เรากำลังพิจารณาอยู่ หวังผลอะไร ขั้นต่ำจะได้เป็นพระอนาคาพร้อมทั้งอภิญญา ขั้นสูงจะได้เป็นถึงพระปฏิสัมภิทาพร้อมกับพระอรหันต์สาวกนั่น เราเชื่อไหมล่ะคำสอนพวกนี้ ถ้าเราเชื่อทำไมเราไม่ทำ เราจะมาลูบๆคำๆอยู่ทำอะไร ดังนั้นถ้าหากเราเชื่อเราก็ทำตั้งใจทำจริงๆจังๆมันจะเกิดอะไรขึ้นมากับโลกนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาของสัตว์โลก เพราะมันเป็นสังสารวัฏที่เป็นอยู่อย่างนี้ เราก็เร่งทำความเพียรทางใจของเรานู่น มันจะจุติภพวันไหนก็พร้อมที่จะจุติภพโดยที่ไม่สงสัย ในธรรมในวินัย ในข้อปฏิบัติต่างๆที่เราทำมา อย่างในยุคปัจจุบันเนี่ยก็คือทำตามแนวทางของหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น หรือตามครูบาอาจารย์ยุคหลังมาก็ทำ แนวทางของสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ฌานคือการเพ่งมีอยู่แค่นี้แนวทางการปฏิบัติ หรือเอากายขึ้นมาเป็นสนามรบที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ มีกายมีเวทนามีจิตมีธรรมมีทุกคนนะ กรรมฐานห้าก็มีอยู่ทุกคน มันมีอยู่ สองคนที่ไม่มีกรรมฐานห้าครบ เด็กฟันมันยังไม่เกิด คนแก่ที่ฟันหลุดออกไปหมดแน่ มีอยู่แค่นั้นเนี่ย แต่คนแก่ถึงแม้ฟันมันจะหลุดออกไปหมดก็คือเป็นของที่เคยมีมาก่อนแล้ว ในกรรมฐานห้าเอาของพวกนี้นะมาเป็นเครื่องพิจารณา ใคร่ครวญไต่ตอง ให้เห็นจริงแจ้งประจักษ์ขึ้นมาที่ใจของเราที่เรียกว่าปัจจตัง สันทิฏฐิโกเรียกร้องสัตว์ทั้งหลายมาดูธรรมโอปนยิโกน้อมเข้ามา ปัจจตังรู้ขึ้นมาที่ใจของเรานี่ ฉะนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัติ ทุกวันนี้ พากันงมงาย ลูบๆคำๆไม่มีการตัดสินใจโดยเด็ดขาดลงไป ถ้าเราทำ กำหนดเวทนาเป็นอารมณ์ ตัดสินใจดัดเด็ดขาดลงไปเลย อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดอะไรจะตั้งอยู่ก็ให้มันตั้งอยู่อะไรจะดับไปก็ให้มันดับไป เอาเวทนานี้เป็นอารมณ์ของใจ มันก็เห็นความแตกดับของร่างกาย ในการปฏิบัติธรรมเพื่อเห็นความจริงในสัจธรรม ถ้าเราเห็นความจริงในสัจธรรมแล้วมันมันจะไปไหนนะมันมันไม่มีอะไร ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติของมันทั้งหมดนั่น แต่มันเห็นตามสมมุติที่เราพิจารณาไม่ได้เป็นเรื่องเป็นเรื่องตาย อย่างคนที่กำหนดอานาปานุสติ พอลมมันหยาบก็พออยู่ได้ลมละเอียดก็พออยู่ได้แต่พอมันไม่มีลมหายใจมัน กลัวว่ามันจะตายซะ แล้วเรานอนหลับมันรู้จักไหมว่ามีลมหายใจมันยังไม่ตาย เรานอนมาแล้วกี่ฟ้ากี่ปีไม่เห็นมันยากเลย วิธีการปฏิบัติถ้าเรามีความจริงใจกับการปฏิบัติของเรา ไม่มีปัญหาในเรื่องการปฏิบัติธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้าประกาศก้องอยู่แล้ว ตลอดเวลา